สวัสดี หมาน้อย อะไรน้ำใส ฮะ อะไร เอ๊ะมันเปื่อน ต้องเลยว่าต้องมาหยอกกันเลย หืม ถุงเงิน บ่ต้องมาลุยขากางเกงขอเลยเด้อ ไม่ต้องเลย น้องหมาสองตัวนะ โอ้ยมันเปื้อน ถุงเงิน อืมนั่น <laughs> น้ำใสพี่น้อง อืม นะ น้องหมานะคะ น้องหมาน่ารักไหมพี่ๆนะคะโอ้ยน้อง น้องน้ำใสกับน้อง ถุงเงินนะถุงเงิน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  โอ้น้องน้ำใสโอ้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 